เขาผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่เปิดตัวตนจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีโลกกี่ใบแต่งงานหรือยังคะ
เคยแต่งมาสี่รอบแล้วค่ะ
เหตุที่เลิกกันเพราะ
ผู้ชายมีคนอื่นอะ
เจอกันที่ไหนคะ
ค่ะ Tinder ค่ะ เขาจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ยังไม่ให้เข้าบ้าน มีพาไปหาญาติอยู่คนหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่พ่อแม่เขาอะ เป็นอาเขา ไม่ค่อยมีความมั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้
เราคบคนแรกเนี่ยคบสองปีค่อยแต่งงาน
มีลูกคนหนึ่งค่ะ
คนแรกนี่เลิกเพราะอะไรอ่ะ
มีมือที่สามอะค่ะ จับได้เลิกเลยค่ะ คนที่สอง
คบสี่ปีเลิกเพราะ
ก็เหมือนเดิมอะค่ะ
อ๋อผู้ชายมีคนอื่นอีกแล้ว
ใช่ค่ะ คนที่สามคบแปดเดือน เขาก็มีผู้หญิงคนอื่นอีกเหมือนกันน่ะค่ะ
อันนี้จับได้เร็วหน่อยแปดเดือนคนที่สี่
เจอที่ทำงานค่ะ
คบห้าปีอ่ะ
ก็มีผู้หญิงคนอื่นเหมือนกันน่ะค่ะ
โอ้ตายแล้วคนที่ห้านี่ก็คือคนปัจจุบันใช่ปะ
คนปัจจุบัน
เลิกเพราะผู้ชายมีคนอื่นติดติดกันอย่างนี้เราไม่ฝังใจเหรอ
ฝังมาตั้งแต่คนที่สี่แล้ว
มันมันควรจะฝังตั้งแต่สองแล้ว
คนที่สี่เนี่ยทำให้เรารู้สึกเลยว่าความรักมันไม่มีจริงอะ
<laughs> อ๋อ
ไม่ให้ความจริงใจกับใครแล้วอย่างเงี้ย
อืม
คนที่ห้ากะว่าจะไม่คบจริงๆจังๆ เขาดีกับเรา เขาช่วยเหลือเรา มันความผูกพันมันเกิดขึ้น
เจอกันในแอปแล้วก็ตอนนี้คบไปเจ็ดเดือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาอายุห้าสิบแล้วณปัจจุบันคบกับผู้ชายคนนี้รู้สึกว่าปัญหาคือ
เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันเลยเกิดความระแวงของตัวเราเองเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบคอยไปหาเรื่องเขา แซะเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าจะถามอยู่เลยว่าเรารู้ตัวไหมเนี่ยเห็นไหมว่าผู้ชายมีคนอื่นหมดเว้นวรรคไอ้สองคนนี้ไว้นิดนึงสองกับคนที่สามเนี่ยอายุแม่งน้อยมันจะหาคนที่อายุใกล้มันชีวิตเราจะมั่นคงหรือจะมีความคิดที่เป็นอีกแบบนึงคนละแบบกับเด็กๆดังนั้นเรามีสิทธิ์จะทะเลาะกับมันด้วย
ค่ะ มีทุบตี โดนซ้อม โดนตบ สี่นี่ซ้อมเข้าโรงบาลเลย
เหตุที่ทุบตีเนี่ย
ไปมีคนอื่นหรือเปล่า ไปนอนกับใครมา พอเราเถียงกันก็คือ แล้วเขาก็ลง ลงไม้ลงมืออย่างเงี้ยค่ะ
พื้นฐานของเราเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์อยู่แล้วเราโดนมาตั้งแต่คนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ยไอ้ความที่ขี้ระแวงของเราเนี่ยเกิดแน่นอน
ใช่ค่ะ
ขี้ระแวงแล้วพูดจาเป็นไงประชดประชันปะ
คือตบ ตบ ประชดประชัน แดกดัน แซะเก่ง อย่างเงี้ย
แซะขี้น้อยใจขี้งอน
ก็เหน็บแนม ขี้ ขี้น้อยใจ ใช่ ใช่
คิดลบด้วยดิเพราะว่าถ้าคนขี้ระแวงเนี่ยมันจะคิดลบเป็นกระบวนการถ้ามันคิดบวกมันจะไม่ได้ระแวงนึกออกปะแล้วคนนี้
คนนี้ยังไม่ได้ทะเลาะอะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ แต่มันด้วยความที่เราระแวงเอง อย่างเงี้ย ก็เลยไปหาเรื่องเขา ที่หายไปเนี่ยไปมีคนอื่นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เวลาหายนี่หายนานไหม
วันหนึ่งติดต่อได้ แต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบ เหมือนเป็นคนที่นิสัยไม่ชอบทักหาใครก่อนน่ะค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ไม่ ไม่ทักหาใครก่อน
ทำไมรู้ไหมถึงเป็นคนไม่ชอบทักใครก่อนอยากรู้สึกมีค่า ใจลึกๆอะอยากให้เขาทักแต่มึงเสือกไม่ทักเขาก่อนพอเราไม่ทักเขาก่อนเขาก็รู้สึกไม่มีค่าเหมือนกันปะเขาไม่ทักมาเรารู้สึกยังไง
น้อยใจเสียใจ
เออเรายังน้อยใจเสียใจเราไม่ได้คิดหรอกว่าเขากำลังลองใจเรานะงั้นเราต้องทักก่อนเพื่อให้การลองใจของมันน่ะกูจะได้ชนะ
ไลฟ์โค้ชบางคนสอนว่าไม่ต้องทักก่อน
บ้านป้ามึงไลฟ์โค้ชคนไหนวะเอาหน้ามาดูดิ
เขาบอกว่ามันเป็นการลองใจเราลองเงียบหายดูไปสักวันสองวันซิดูที่เขาว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี่เรารักเขาปะ
รักค่ะ
เออความรักมันคือการเล่นเกมเหรอกูจะดูว่ามึงจะยังไงกับกูกูก็ไม่ให้ใจมึงแล้วเขาจะกล้าให้ใจคุณไหมด้วยความที่เราคิดแบบนี้เราจึงเดินเกมแบบนี้เราจึงไม่ให้ใจเขาร้อยเราก็กัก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 อย่างเงี้ยเขาเห็นว่าเราหายไปเหมือนกันเราไม่เคยทักเขาเลยเขาจะกล้าเอาเราเข้าบ้านเหรอเขาจะคิดเหรอว่าผู้หญิงคนนี้อู้จริงจังกับกูจังเลยทุ่มเทกับกูจังเลยมนุษย์ทุกคนต้องการความสุขมนุษย์ทุกคนต้องการการยอมรับในตัวเองเฮ้ยถ้าเราไม่ทักเราต้องไม่ทักนะเพื่อที่จะแบบว่าให้เขารู้สึกเห็นค่าเราเพื่อเรามีค่าให้เขาทักส่วนหนึ่งคือการที่เราทักทุกวันจนมันชินก่อนแล้วอยู่ดีเราไม่ทักดิมันจะถึงจะรู้สึกสามปีผ่านไปกูรักมึงกูทักมึงทุกวันแชทหนักขวาตลอดอยู่ดีๆกูหายไปหนึ่งวันนั่นแหละจังหวะนั้นมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยมึงหายไปไหนกูไม่ชินแค่เจ็ดเดือนเราไม่ทักเขาแล้วเหรอเขาก็คิดยังไงอะเหมือนเราที่เราคิดยังไงอะเวลาเขาไม่ทักอะเขาไม่ทักเรายังคิดน้อยใจเรายังคิดว่าแม่งไปหาคนอื่นหรือเปล่าอ่ะและในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ทักเรากำลังลองใจเขาใช่ป่ะเรากำลังใช้เกมจิตวิทยาที่โค้ชคนนั้นสอนมาเรากำลังลองใจเขาเขาไม่ได้คิดว่ามึงลองใจเขาคิดว่ามึงไปไหนมาเหมือนกันเขาก็จะคิดได้บ้างว่าคุยกับคนอื่นแหละมึงก็ไม่ได้ให้ใจกูเหมือนกันมึงก็ปล่อยปละละเลยกูเหมือนกันแปลว่าเราปล่อยมือเขาก่อนนะความรักมันจะไปต่อได้ไงวะความจริงใจมันไม่เห็นน่ะกูก็เดาว่ามึงเจอกับกูทาง Tinder ใช่ไหมมีสิทธิ์ไหมมึงอาจจะคุยกับคนอื่นอยู่เหมือนกันแล้วเราก็สึกไปเหน็บแนมเขาประชดประชันเขาแล้วมึงหายไปไหนมาเขาก็อยากจะถามเหมือนกันไอ้ความนิสัยของเราตรงเนี้ยไอ้ขี้ระแวงอะไรตรงเนี้ยเดี๋ยวผู้ชายมันเบื่อผู้ชายก็อยากได้ก่อนเหมือนกันในขณะที่กูก็อยากได้ก่อนเหมือนกันคือเราก็แคร์แต่ตัวเองมึงต้องเซิร์ฟใจกูได้ดิให้ใจกูดิมึงต้องดูแลกูดิมึงต้อง take care กูดิมึงต้องทุ่มเทให้กูก่อนดิอ่ะมึงไม่จริงใจมึงไม่ร้อยกับกูกูก็ไม่กล้าร้อยกับมึงพอเราไม่กล้าให้มันก็ไม่กล้าให้คนขี้ประชดคือคนที่ขี้น้อยใจและขี้ขาดความอบอุ่นขาดการมองเห็นเราจึงต้องการให้เขาเห็นความสำคัญของเราเราจึงประชดมึงทำร้ายจิตใจกูมึงไม่เห็นความสำคัญของกูใช่ไหมมึงไม่ทักหากูใช่ไหมทั้งๆที่เราก็ไม่ทักเขาก่อนด้วยนะเสร็จปุ๊บเราก็ชี้ความผิดไปที่เขาว่าเขาไม่เห็นความสำคัญของเรางั้นกูก็ประชดประชันด่ามันพูดจาใส่มันให้มันเจ็บปวดยิ่งเราประชดเท่าไหร่อีกคนนึงก็เจ็บใช่ไหมเหมือนเราเอามีดไปทิ่มเขาอะสิ่งที่เราอยากได้คือรักฉันกว่านี้สิแต่กลายว่าเรามีดไปทิ่มเขาจึกแล้วเราก็บอกว่ามึงรักกูได้ยังใครจะรักคุณมากขึ้นวะดังนั้นที่ผ่านมามันจึงพังไงนี่ถ้าไม่เจอนิกกี้อาจจะพังอีกถ้ามันด่าเราขนาดนี้ทุบตีเราขนาดนี้เราก็จะลังเลขึ้นมาทันทีเลยนะกูฝากชีวิตไว้กับคนนี้ไม่ได้ละแล้วเราทำแบบนี้กับเขาอะเขาจะมั่นใจมากขึ้นเหรอ เราจงเป็นความรักที่ดีก่อน เราไม่สามารถที่จะบอกให้เขาเป็นความรักที่ดีให้กูก่อน โดยที่กูยืนบนความเห็นแก่ตัว โดยที่กูยืนบนความเอาทุกอย่าง ทุกอย่างจะต้องสนองใจกู มึงต้องเป็นความรักที่ดีก่อน มึงต้องให้กูก่อนดิ มนุษย์ที่ไหนจะอยากให้เราวะ ในเมื่อเราแบบเอาแต่ตัวเอง เรามีแต่คำพูดที่ไม่ดีใส่เขา เรามีแต่เห็นแก่ความรู้สึกของตัวเอง มึงต้องเซิร์ฟความรู้สึกนี้ให้ได้ มึงต้องทำให้ได้ ทุกอย่างให้ถูกใจกู เราเป็นคนเอาแต่ใจคนนึงอะ เราให้เขาก่อน อย่าเพิ่งบอกให้เขาให้เราก่อน เขาได้รับความรู้สึกตรงนั้น และเขารู้สึกว่าเราคือของมีค่าที่เขาอยากจะมอบให้เราบ้าง เขาก็จะเป็นความรักที่ดีกลับมา พอเราไม่ไว้ใจใคร เรากลายเป็นมนุษย์ที่เป็นตู้ความทุกข์เคลื่อนที่อ่ะ จังหวะที่เราไม่ไว้ใจคนอื่น นั่นคือการที่เราไม่ไว้ใจตัวเอง เราคิดว่าเขาอาจจะไปมีคนอื่น แปลว่าเราไม่ดีดิ แปลว่าเรากำลังมองว่าเราไม่มีคุณค่ามากพอดิ เขาถึงจะไปมีคนอื่น การที่เราไม่ไว้ใจคนอื่น มันคือการที่เราไม่ไว้ใจตัวเองต่างหาก อายุเฉลี่ยมนุษย์อ่ะ เจ็ดสิบห้าตาย ตอนนี้มันห้าสิบแล้ว เราก็สี่สิบแปดห่างกับมันนิดนึง อีกนิดเดียวมันจะตายอยู่แล้วนึกออกไหม เราไม่อยากลองที่จะเป็นคนรักที่ดีบ้างหรอ
เป็นไลฟ์โค้ชที่ให้ความคิดเห็นแตกต่างกับไลฟ์โค้ชบางคนดีมากเลยให้ให้คำแนะนำดีมากเลยอ่ะเป็นคำแนะนำที่ดีมากอ่ะไม่งั้นก็คงแบบมองเขาลบอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะให้แง่คิดดีมากเลย
ถ้ามาคุยกับนิกกี้ เราอยากให้เขารัก ใครอยากได้ผัวรักผัวหลง คบกูแล้วแบบคบห้าปีเลิกไปทีมันต้องมากราบการอ่ะ ถ้าอยากเดินเกมความรักแบบเนี้ย ต้องมาคุยกับนิกกี้เว้ย เพื่อที่จะเดินเกมให้แม่งรักกูยังไง